สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดสาขาพระประแดงนั่นเองค่ะ จะมารีวิวนะคะตัว Next Gen Ranger ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบในเรื่องของรถแต่ง นะคะ ก็วันนี้เราก็แต่งมาให้ดูเป็นแนวทาง แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ของเราค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ หก speed นั่นเองค่ะ มาเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ และรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันนะคะ ว่าตัวนี้มีชุดแต่งอะไรบ้าง ด้านหน้าตรงนี้นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีดำแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยฝากระโปรงนะคะ ยังมีตัวไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี อีกด้วยนะคะ เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้คือ เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ ด้านในไฟจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะติดเพิ่มได้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นส่วนของทางด้านหน้านะคะ มาที่ด้านข้างของเรากันบ้างนะคะกับ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ค่ะ ตัวล้อและยางนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนมาให้แล้วสำหรับลูกค้าที่ชอบในเรื่องของล้อแม็กสวยยางสวยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางมาให้แล้วนะคะ เป็น Big Horn นั่นเองค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแก้มข้างตรงนี้นะคะ จะระบายความร้อนได้ดีอีกเช่นกันค่ะทำให้ห้องเครื่องนี่นะคะ ระบายความร้อนได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ส่วนมือจับตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถ ทางด้านสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายสติกเกอร์ได้ ส่วนด้านบนนะคะ ราวหลังคาก็ติดเพิ่มได้เช่นกันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ roll bar ตรงนี้นะคะเรามีหลายลายให้ลูกค้าได้เลือกนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้ แล้วก็ ตัวกระบะท้ายนะคะที่เราจะติดเพิ่ม เราจะมีจุดที่ให้ลูกค้าใส่ roll bar ได้อยู่แล้ว โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเจาะนะคะ กระบะท้ายให้เป็นรูอีกนั่นเองค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย สติกเกอร์นะคะ จะยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายของเราค่ะ จะเป็นหลอดไส้เหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ ส่วนเดิมๆเลยนะคะ ของเราก็จะมีเป็นตัวโลโก้ Ford ตัวนี้นะคะ ที่มาปรับขึ้นมาใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะมีไฟดวงที่สามให้ด้วย ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่มากับตัวรถเลยนะคะ เดิมๆเลยจะไม่มีในตัวของกันชนท้าย อันนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นั่นเองนะคะ เรามาอยู่กับภายในนะคะกับ Ford Next-Gen Ranger นั่นเองค่ะของ เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะดีไซน์ของเราค่ะจะมาในรูปแบบใหม่หมดแล้วนะคะ ตกแต่งเป็นสอง ทูโทนนะคะ สีสอง ทูโทนค่ะ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับทิศทางได้นะคะ จะปรับสูงต่ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะยืดจะหดแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เราจะมีนะคะตัวหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ Android Auto ก็ได้อีกเช่นกันโดยที่ไม่ต้องใช้สายตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับหน้าจอได้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งการเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้เรามี Ford Plus ให้ลูกค้าด้วย ซึ่ง Ford Plus ของ เอ็กซ์ แอล ที รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะปลดล็อกระยะไกลได้นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดูอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเครื่องได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลรถต่างๆจะอยู่ใน Ford Plus นั่นเองค่ะอันนี้เรามาดูทางด้านพวงมาลัยกันบ้างนะคะ เมื่อกี้หน้าจอเปิดกุญแจมา ก็จะมีกราฟิกขึ้นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเปิดปิดไฟหน้านะคะ แล้วก็สามารถปรับความสว่างที่หน้าจอเรือนไมล์ได้อีกด้วยนะคะ วิทยุตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สายสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ขับรถตอนกลางคืนนะคะ แล้วอยากจะปิดทางด้านหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นกันนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ได้รีวิวรอบคันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจไหมแต่งแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ย้ำอีกรอบค่ะ เป็น Ford Next-Gen Ranger นะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนั่นเองนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่ชอบดีไซน์การตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะแต่งแนวอื่นนะคะ ในรูปแบบไหนลูกค้าก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ราคายังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวยังไงสนใจนะคะในการตกแต่งรุ่นไหนแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่นะคะ กับการรีวิวในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ